สวัสดีครับ ผมหมอยงนะครับ หมอยงเป็นหมอสูครับ มีคำถามถามหมอมาครับว่า ตกขาวสีน้ำตาล ขณะตั้งครรภ์เจ็ดสัปดาห์ เป็นอะไรหรือเปล่าคะ ไปหาหมอมาแล้ว เขาบอกว่าตัวอ่อนฝังตัว ก่อนอื่นต้องทราบก่อนครับว่า ตกขาวสีน้ำตาล หมอคิดว่าไปหาหมอสูตรวจมาแล้ว หมอสูตรวจแล้วคิดว่าน่าจะเป็นเลือดนะครับ ที่ปนอยู่กับตกขาว ตกขาวก็เลยออกมาเป็นสีน้ำตาลนะครับ แล้วก็ตั้งครรภ์อยู่เจ็ดสัปดาห์แล้ว ถ้ามีเลือดออกมาเนี่ยก็แสดงว่า อาจจะผิดปกตินะครับ ที่คุณหมอสูบอกว่าเป็นตัวอ่อนฝังตัว หมายความว่าหลังจากปฏิสนธิแล้วนะครับ ตัวอ่อนเนี่ยเวลามาอยู่ที่โพรงมดลูกครับ มันจะมีการฝังตัว ช่วงที่ฝังตัวเนี่ยมันจะมีการชอนชัยของตัวรกนะครับ เข้าไปที่ผนังมดลูกของแม่ ซึ่งตอนช่วงที่รกเนี่ย กำลังฝังตัวเข้าไปในผนังมดลูกของแม่เนี่ยอาจจะมีเลือดออกเล็กๆน้อยๆออกมาได้ ภาษาทางการแพทย์เรียกว่า implantation bleeding นะครับ ภาษาชาวบ้านเรียกว่าเลือดล้างหน้าเด็ก ทั้ง implantation bleeding หรือว่าเลือดล้างหน้าเด็กเนี่ย มันก็คือช่วงเวลาที่รกเนี่ยมันฝังตัวเข้าไปในโพรงมดลูก ในผนังมดลูกทำให้มีเลือดออกมาได้นิดหน่อย ส่วนใหญ่แล้วต้องมีการออกของเลือดเนี่ยไม่เกินสามวันนะครับ แล้วก็ต้องออกปริมาณไม่เยอะด้วย ออกปริมาณน้อยๆด้วย และถ้าให้แน่ใจแล้วนอกจากการตรวจภายในแล้ว ก็ต้องไปตรวจอัลตราซาวน์นะครับ เวลาตรวจอัลตราซาวน์เนี่ยให้ตรวจทางช่องคลอดนะครับ เพื่อจะได้เห็นถุงการตั้งครรภ์ชัดๆ เห็นตัวเด็กชัดๆ เห็นว่าเด็กเนี่ยมีหัวใจเต้นหรือเปล่านะครับ ในช่วงอายุครรภ์เจ็ดสัปดาห์นี้ ว่ามันเป็นการตั้งครรภ์ที่ปกติไหม เห็นตัวเด็กไหม เห็นหัวใจเต้นไหม จะได้รู้ครับว่าตัวเด็กเนี่ยมันอายุครรภ์เท่าไหร่ คุณหมอสูก็จะวัดขนาดของตัวเด็กเลยครับว่ากี่เซน อายุครรภ์เท่าไหร่ เราจะได้ประมาณการได้ครับว่าเป็นการตั้งครรภ์ที่ปกติจริงๆ แล้วเลือดที่ออกมันเกิดขึ้นจากการฝังตัวของตัวอ่อนจริงๆนะครับ อย่างในเคสนี้นะครับ ถ้าเลือดออกแค่ไม่กี่วันออกปริมาณไม่เยอะ คุณแม่ไม่ได้ปวดท้อง แล้วจากการติดตามการตรวจการตั้งครรภ์หรืออัลตราซาวด์ต่อไปอีกสองอาทิตย์ข้างหน้า เด็กมีการเจริญเติบโตดี เลือดหยุดแล้วก็จะเป็นการตั้งครรภ์ที่ปกตินะครับ ถ้าใครมีคำถามอยากปรึกษาหมอยงนะครับ ก็สามารถกดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์หมอยง TikTok ได้เลยนะครับ ทิ้งคำถามไว้แล้วเดี๋ยวหมอยงจะมาตอบให้ทุกคำถามเลยครับ หมอยงตอบให้ได้ทุกคำถามไม่ว่าจะเป็นปัญหาสุขภาพทั่วไป สุขภาพทางเพศหญิงหรือชายนะครับ ขอบคุณครับจากใจหมอยงครับ